ปังปุ๊บปุ๊บปุ๊บนั่งตั้งไอวอ ไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้ว
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Getting no licks in the band. Legacy.
เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีด้วยนะครับผม EXRAZER และนี่ก็คือเกม Free Fire นะครับวันนี้ผมก็จะมาแต่งตัวเป็นตัวละครในอนิเมะนะครับไปไล่ยิงคนนะ ตัวที่ผมจะแต่งไปก็คือเป็นอนิเมะที่ผมชอบที่สุดนะครับก็คือแบบ ดูทีไรก็บ่อน้ำตาแตกทุกทีนะแบบ ฉากมันซึ้งไงแบบโคตรอินนะครับ เรื่อง ที่ผมจะแต่งนี้ก็คือ เป็นเรื่องนารูโตะนะครับเป็นการ์ตูนที่ผมชอบที่สุดนะครับ แล้วตัวที่ผมจะแต่งก็เป็นตัวละคร ที่ เป็นตัวที่ผมชอบอีกตัวหนึ่งนะแล้วก็มันเป็นอาจารย์ของนารูโตะด้วยนะ ฮ่าฮ่า อ่ะรู้แล้วใช่ไหมล่ะอาจารย์ของนารูโตะคือใคร ทีม7ไงก็คือคาคาชินะครับนะ แล้วการแต่งตัวจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะ อ่ะ นี่ครับ มาครับไปที่แต่งตัว คาคาชิ ตอนนี้มันจะเป็นฉากที่มันสู้กับฮีดันนะครับ เนี่ยมันจะเป็นผมขาวแบบนี้แล้วก็ ผ้าปิดปากนะ นี่เลย แล้วมันจะใส่เสื้อสีดำนี่อยู่ไหนนะเสื้อสีดำ ก็คือเสื้อนอกสีเขียวมันหลุดไปแล้วนะ มันสู้โดนแรงระเบิดแล้วก็ กางเกงนินจา เฮ้ยเชิญนี่กางเกงนินจา แล้วก็รองเท้า มันจะเป็น นี่ แบบนี้ชุดนินจาใน นารูโตะมัน
Time to slice and dice.
จะประมาณนี้แหละ นะก็ คือถ้าตรงรองเท้าเป็นสีน้ำเงินเนี่ยก็คือแบบสุดจัดเลยนี่มันนินจาในนารูโตะชัดๆนะเป็นไง
Time to slice and dice.
คา ชิโอ้โห
Time to slice and dice.
สุดจัดเอ้ยหรือมันยังไม่เนียนเหรอเราทำเป็น เนตรวงแหวนอยู่ตาซ้ายนี่เลยนี่ มีรอยฟัน อยู่ตาซ้ายนะ ก็ คือเรื่องนี้ผมดูจบไปหลายรอบมากเลยนะแบบ
Time to slice and dice.
ประมาณแบบตั้งแต่ตอนเด็กถึงตอนโตผมดูจบประมาณ 4-5 รอบได้นะแบบว่างจัดว่างดูนะ มาครับอย่ารอช้าเราไปเจอกันในเกมนะครับไปเลยแน่แน่เป็นไง เคยเห็นนินจาสายโคโนฮะหรือเปล่าคาคาชิ รู้จักคาคาชิไหม นี่เลยนี่คาคาชิ <laughs> อาจารย์นารูโตะโอ้โห เหมือนผมจะบ้าอนิเมะเกินไปนะ มา เราไปไล่ยิงคนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะโชว์เก็บ4เลย ง่า อาจจะเล่นไม่ถนัดนะครับ เพราะว่าแบบใส่หูฟังไงแบบ ปกติเล่นไม่ได้ใส่หูฟัง คราวนี้ก็เล่นใส่หูฟังแล้ว ตรงเสียบมัน ไม่พอดีกับมือนะ แจ็คเสียบมันอะมันไม่เข้ามือ มันก็เลยแบบอาจจะเล่น กิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกหน่อยนะ ยังไง เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย หัวหนึ่ง หัวซอง หัวซอง โอ้ย เย่ ลากไม่ขึ้น เฮ้ย ซ้ำตัวล้มทำไมล่ะ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ตัวผม อ๋อ เป็นไง ชนะแล้ว ตาแรก เป็นไง เป็นไง สกิลนินจา โอ้โห เบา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 ได้เบา เบาได้เบา เดี๋ยว จัดชุดเกราะมาก่อนละกัน เป็นดีเซิร์ตไป โอ้โห นัดแรกก็หัวแล้ว เป็นไงล่ะ สุดจัดเป้า <laughs> ไอ้หยอหยอ เอาจริงเพื่อนก็เก่งด้วยนะ ไปแล้วครับผม ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะลงไปลากหัวข้างล่างนี้นะ เฮ้ย เราอยู่ข้างบนดีกว่า น่าจะ งัดหัวง่าย โอ้โห เพื่อนล้มไปแล้ว 2ตัวด้วย ข้างล่าง เอ้ย มันขึ้นมา มันขึ้นมา1ตัว เอ้ย โอ้โห เล่นไม่เมฟเลย เนี่ย หูฟัง เอ้ย เฮ้ย ข้างหลัง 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 โอ้ วิ่งไม่ได้ น็อกเลยครับ แหม เอาใหม่ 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 เดี๋ยวขอแก้มือใหม่ก่อน <laughs> เรามาดูดีเจหำน้อยกันนะครับ ดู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  งะ พะนะ ดีเจหำน้อยพะนะ โอ้โห หน้าหลังเลย สุดจัดเกิน เดี๋ยว ตาหน้าเราโชว์โหดนะ โชว์แบบยิงหัวทุกนัดให้ดูนะ ไม่ได้ขี้โม้นะครับ ที่จริงก็โม้แหละ <laughs> มันกระตุกอะเล่นไม่มัน เอาปืนรุ่นแล้วกัน เพราะว่าแบบ อัดคลิปทีไรแบบ กระตุกไงแหลกด้วย เล่นยากด้วยเนี่ย โอ้ กดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยละกัน อะฮิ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  เฮ้ย ข้างหน้าหนึ่งตัว เราจะไม่ออกไปตายโง่นะ <laughs> ตอนเล่นเป็นไก่ตอนตายเป็นโค้ดนะโถเอ้ย ไปไหนแล้ววะ เล่นยากนะ ออกมาแล้วมันออกมาแล้ว เก็บมันเพื่อน เฮ้ยโอ้ลูกซองลูกซองลูกซอง โอ้โห สวย จุ๊บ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 
First blood.
อ้าว ชุบมา ชุบหน่อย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  เอ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง อ้าวโถ่เอ้ย เรียบร้อย <laughs> ตายสองรอบแล้ว เกิน เดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้เราต้องโชว์โหดกว่านี้นะครับ แหมเดี๋ยวก็หาว่าผมไก่อีก เดี๋ยวก็หาว่ายิงบอท เอาใหม่ขอแก้มือใหม่ เอาอ๋อเมื่อกี้ไม่มีเกาะไงแบบก็เลยแบบ ไก่นะเล่นไก่นะไม่มีเกาะ <laughs> คราวนี้มีเกาะแล้ว
จริงหน่อยเพื่อน เอาจริงหน่อย
อ๋อได้ครับได้ครับเดี๋ยวเอาจริงให้นะ แหมถึงกับเปิดไมค์บอกว่าเอาจริง ได้เพื่อนได้ได้ได้เราจัดให้ เอาเฮ้ยตกตก <laughs> เอ๊ะ นี่ว่าจะเอาจริงแล้วนะ เอาจริงแล้วนะเอาจริงแล้วนะหมดจริงจังนะ ซูซานโอขึ้นมา เอาไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวเราจะใช้คามุยไปโผล่ข้างหลังมัน แล้วก็ยิง แหมมัน กดไม่ค่อยติดนะมันแหลกเครื่องมันร้อน ยิงก็ไม่ตายด้วยนี่ เฮ้ยข้างหลัง โอ้โหอีกแล้วตัวนี้อีกแล้ว อีกแล้วปะโท
First blood.
ใครก็ได้มาแบกหน่อย แบกผมหน่อยแบกผมหน่อยผมอ่อยแล้วนะ แบกหนูหน่อยหนูอ่อยแล้ว นะ โอ้โหสวยเพื่อนสวย เฮ้ย ผมตัดฉากที่ผม พูดไก่ออกดีกว่า ลงเฉพาะฉากเทพไง <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลงยังไงก็ลง <laughs> ก็รู้เลยว่าเล่นไก่นะเติมเยอะแต่เล่นไก่ ดีไหมเนี่ยเติมเยอะเล่นไก่เนี่ย มาเอาจริงแล้วไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว <laughs> พูดมาสองรอบเลย <laughs> ว่าจะเอาจริง โอ้โห เฮ้ย นินจาต้องเข้าไปในหมอกควัน นี่ไง หายตัว นี่คือวิธีนินจาของคาคาชิ ให้คนมายิงเล่น <laughs> เดินเป็นไก่ โอ้โห ตอนเล่นเป็นไก่ตอนตายเป็นโค้ด ชัดเลย คำคมนี้ใช้ได้ อยู่ฝั่งนั้น มันเล่นไม่ถนัดนะ มันติดหูฟังเนี่ย มันเล่นไม่ถนัด โอ้ หลบก็หลบไม่ได้
First blood. Double kill.
ลองเดินเป็นไก่ดูดีกว่า เผื่อได้ยิง เอ้ยไม่ใช่เพื่อนจะเก็บหมดแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย ก็มาดิครับ เป็นไงเก็บตัวสุดท้าย เอาโธ่ ที่ผ่านมาพี่อ่อยให้ <laughs> ไม่ได้อ่อยให้หรอกครับ จริงๆเล่นไก่จริงแหละ โอ้ <laughs> ถ้าใครสนใจอยากแบกก็แบกได้นะครับ <laughs> ฝีมือมีแค่นี้จริงๆ นะ ที่ฟุกยิงหัวได้ตาแรกก็ แบบประมาณว่าแบบ มันกระโดดมาแล้วมันงัดขึ้นพอดีไงก็เลยแบบยิงหัวได้นะ <laughs> อันนะอันน่าใครอยากแบกมาแบกได้นะครับ เติมเยอะแต่ไม่ได้เล่นโหดนะ <laughs> เน้นทำคลิปสุ่มของให้ดู โอ้โห เข้าใจกันหน่อยนะ คราวนี้ก็ไม่มีตังค์เติมแล้วใช่ไหม ก็มาเล่นให้ดูนี่แหละ โอ้ ช่วยกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ก็กดแชร์ กด กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยครับ คอมเมนต์ให้กำลังใจผมด้วยนะ เฮ้ย ปัง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นั่งตั้งไอวอล ไปแล้วจ้า ไม่อยู่แล้ว <laughs> อันนี้ไม่ได้หนีนะครับ แค่เรียก เขาเรียกว่าถอยมาตั้งหลักนะ ไอวอล เอ้ย มาดิครับ โผล่มาดิ โผล่มาดิ หนึ่งตัวหลังเสา หนึ่งตัวหลังเสา โอ้โห ข้างหลัง ล้มอีกแล้ว ไง โอ้โห ตอนนี้ก็เลย ได้ยิงนิดเดียวเองนะโหเอ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาใจช่วยเพื่อน ไปเลยครับ สู้ๆ มาเราไปดูดีเจหำน้อยละกัน เรียบร้อยเป็นไงครับ ชนะ ไม่ต้องลงแรงอะไรมากนะ นี่คือ skill ของ โฮคาเงะรุ่นที่6นะครับ โอ้โห เดี๋ยวก็หาว่าผมบ้าอีก <laughs> เฮ้ยจบเกมจบเกม อะไรหรอก เป็นยังไงกันบ้างครับคลิปสนุกกันหรือเปล่านะครับนี่ก็คือการแต่งตัวเป็นตัวละครในอนิเมะนะครับ ก็แบบ ลองคิดคอนเทนต์ใหม่แบบก็คือไม่มีตังค์เติมสุ่มให้ดูแล้ว <laughs> ก็เลยแบบต้องคิดคอนเทนต์ใหม่ให้ดูนะ <laughs> ก็ช่วยดูกันหน่อย ละ
Time to slice and dice.
นะครับเพราะว่าแบบก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรนะแต่ก็อยากทำคลิปสนุกสนุกให้ดูนะ ถ้าอยากถ้าเห็นผมเล่นไก่แบบนี้แล้วอยากแบกก็ แอดมาได้นะครับที่ UID ด้านล่างหรือไม่แอดก็ได้ไม่เป็นไรนะ <laughs> อยากแบกขึ้นแรง แดงไง โอเคครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้หรือคลิปไหนก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับคอมเมนต์ให้กำลังใจผมด้วยนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้ไปละ
But that's alright. Hush.